สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวพามาไหว้ พระนะครับที่วัดมงคลบพิตรอยุธยานะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินเข้าไปที่ วิหาร
เดินผ่านคนยกร่มขึ้นสูงๆด้วยนะ
โอเค
ยกร่มขึ้นสูงๆด้วยเดินผ่าน
อันนี้เป็นทางเข้านะครับ วันนี้คนเยอะนะครับ
ครับทำบุญปลาตะเพียนไปถวายหลวงพ่อครับปลาตะเพียน ถวายหลวงพ่อทำบุญได้นะครับพ่อชอบปลาตะเพียนนะช่วยบุญช่วยปลาสักตัว ปีใหม่แล้วขอให้หนูโชคดีนะลูกนะ ได้ปลาสักตัวลูก ครับช่วยบุญ
วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะนะครับที่วัดมงคลบพิตร อู้ แดดก็เอาเรื่อง วันนี้ชม โบสถ์ วิหารนะครับที่วัดมงคลครับวันนี้ มี เป็น ทัวร์ของเด็กนักเรียนนะครับที่เข้ามาเที่ยววันนี้ คนก็จะค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยนะครับ เรียกได้ว่าบรรยากาศวันนี้คือคึกคักเลย เราจะเข้าไปที่ โบสถ์ที่วิหารกันนะครับเพื่อกราบพระประธานก่อนนะครับ ฝั่งนั้นก็จะเป็นเจดีย์ สมัยกรุงเก่า
นะครับช้างถวายวัดได้นะคะ ถวายวัดได้นะคะ ขึ้นไปเลยนะ
ใช่ เอาธูปเทียนก่อนไหม หรือว่าไปบูชาข้างบน
เรานี่อาจจะเป็นคนเข้าไป
โอเคครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ วิหารนะครับเพื่อกราบขอพร พระประธานในวิหารก่อนนะครับ มาแล้วเราก็จะเข้าไปข้างในนะครับเพื่อ ไหว้นะครับ พระใน อุโบสถนะครับ ตอนนี้พระ กำลังปิดทองอยู่นะครับเราก็เลยจะได้ไหว้องค์จำลองนะครับส่วนเรามา
เรื่องทำไมเนาะ
ก็จะ เดินบริเวณ
เดินข้างๆก่อน
ใช่ อ๋อ
มาเลยความไหลอ่ะ
ตอนนี้หลวงพ่อ กำลัง บูรณะหลวงพ่ออยู่นะครับ
จะบอกเลยครับ
จะไปชม เจดีย์โบราณนะครับสมัย กรุงศรีอยุธยานะครับ นี่เป็นเจดีย์เก่า
ถ่ายตัวนี้ เราไม่ได้ดูตรงนี้
可以吧？他不要说，他说不要爬。现在背对过来就是你后面有雨伞特效，很帅啊。那你要怎样？想尿尿？
你想尿尿？好。
这个地方不知道有没有。
可能需要5块钱吧。但
那就边边着。
จะไปเข้าไปข้างในนะครับเขต
พี่มีตั๋วยังซื้อตั๋วนะครับ
เราต้องซื้อตั๋วเข้าไปชมก่อนนะครับ ก็จะเป็น เจ้าหน้าที่คอยตรวจตั๋วอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็จะเข้ามาที่ข้างในนะครับ เพื่อชม เจดีย์เก่า สมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ อันนี้เป็น ซาก ปรักหักพังแล้วนะครับ ถ้า เรานึกถึงย้อนเข้าไปใน สมัยนั้นนะครับ ว่าจะสวยงามแล้วก็ความเจริญรุ่งเรืองของกรุงศรีอยุธยาจะขนาดไหนนะครับ ตรงทางเข้าก็จะมีร่มนะครับ เพื่อ ให้นักท่องเที่ยวนะครับ ใช้ฟรีนะครับ
เจ็บปวดเหลือเกิน
เพื่อ เดินเข้าไปนะครับข้างใน เดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปข้างในนิดนึงนะครับ วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะครับ นี่คือวัดมงคลบพิตรนะครับ ข้างใน นี่คือเป็นโบราณสถานนะครับ ที่วัดมงคลบพิตรนะครับ มาอยุธยาก็ เป็นแลนด์มาร์คหนึ่งที่ไม่ควรพลาดเลยนะครับสำหรับวัดมงคลบพิตรนะครับ นี่ก็อากาศค่อนข้างร้อนหน่อยนะ ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับ EP นี้นะครับ แล้วเราเจอกันใหม่นะครับที่ EP หน้านะครับ ว่าเราจะพาไปวัดไหนกันนะครับ สวัสดีแล้วก็ สวัสดีแล้วก็ ไว้เจอกันใหม่นะครับ